สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแก้วเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ น้องท่านนี้ เธอได้คุยกับแฟนต่างชาตินะคะ ยังไม่เคยเจอตัวกัน แต่ว่าเวลาคุยกันก็วิดีโอคอลคุยกันทุกวันนะคะ เขาจะไปไหนมาไหนเขาจะถ่ายรูปแล้วก็ทำวิดีโอส่งมาหาเธอ เธอก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน ความสัมพันธ์ก็ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีวันหนึ่งเขาถามเธอเรื่องหนี้สินนะคะ เธอก็บอกไปตามตรงว่าเธอมีหนี้นู่นนี่นั่นนะคะ เขาบอกว่าโอเค เขาจะใช้หนี้ตรงนี้ให้ แล้วก็เขาจะส่งเงินให้เธอใช้ทุกเดือนนะคะ แล้วก็อะไรคะ ส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนนะคะ เดือนนะถึงจะไม่มากแต่เขาก็ส่งให้ แล้วเขาก็ปิดหนี้ให้เธอ แล้วก็บอกเธอว่าอย่าไปสร้างหนี้ขึ้นอีกนะคะ หลังจากที่คุยกันได้สักพักนะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาจะบินมาหาเธอนะคะ เขาแพลน คือเขาไม่มีแพลนที่จะมาเมืองไทยหรืออะไรเลย หรือไปเที่ยวต่างประเทศเลย แต่อันเนี้ยเดือนตุลาเนี่ยเขาจะบินมาหาเธอนะคะ มาเจอกันเนาะ มาศึกษาดูใจกัน แล้วก็แพลนเรื่องถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะแต่งงาน แล้วเขาก็จะย้ายมาอยู่เมืองไทย เพราะว่าเขาเกษียณแล้วนะ แล้วให้น้องศึกษาเรื่องวีซ่าติดตามภรรยานะคะ คือจะย้ายมาอยู่เมืองไทย ให้น้องดูหรือถามใครก็ได้เรื่องวีซ่าติดตาม วีซ่าอะไร วีซ่าสามีฝรั่งย้ายมาอยู่เมืองไทยนะคะ ก็มันก็ไม่ยากนะคะ น้องก็เลยบอกว่าถ้าแต่งงานจดทะเบียนกับฝรั่งเนี่ย ที่เขาจะมาเมืองไทยมันจะเร็วไปไหม ต้องมีอะไรที่ต้องรู้รายละเอียดมากกว่านี้ไหม เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาวัยเกษียณแล้วก็พร้อมย้ายมาอยู่ดูแลครอบครัวที่เมืองไทย ส่วนเธอเป็นแม่ม่ายลูกติด แล้วก็มีแม่แก่ๆที่จะต้องดูแล อยากมีแฟนฝรั่งแต่ไม่อยากย้ายไปอยู่เมืองนอก เพราะมีภาระที่เมืองไทยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามีแม่ต้องดูแลเนาะ แล้วทีนี้ป้าแก้วก็เลยแนะนำว่าคือยังไม่เจอตัวกันเป็นๆ คือสามารถแพลนได้นะคะ แพลนชีวิตว่าเออจะอย่างนั้นอย่างนี้สามารถคุยเรื่องราวในอนาคตได้ เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาพูดทุกอย่างคุยทุกอย่าง คือมีเราอยู่ร่วมแผนชีวิตเขานะคะ ก็รอดูเขามาเมืองไทยก่อน เผื่อเราไม่ถูกใจ เผื่อเราไม่แฮปปี้ เผื่อไปกันไม่ได้ นิสัยไม่นั่น ไม่เหมือนกับที่คุยกันเลย อาจจะยังไม่แต่งงาน อยากตัดสินใจ เออ ฉันไม่พร้อมอะไรแบบเนี้ย <coughs> หรือถ้าเออเขามา เออ นิสัยเขาก็ดี เหมือนโปรไฟล์เลย เหมือนที่คุยกันเลย ก็แฮปปี้ ก็แต่งงาน ก็จดทะเบียนก็ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าจุดประสงค์ต่างคนต่างมีจุดประสงค์เดียวกัน คือเขาอยากมาดูแลเรา แล้วก็เราก็ไม่ได้อยากที่จะไปอยู่ต่างประเทศเลยนะ แต่ยังไงก็รอเขามาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คุยกันสานสัมพันธ์ คือพยุงความสัมพันธ์แบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ เพราะอีกไม่นานเดือนนี้เดือนอะไรแล้วล่ะ เดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาอีก 5 เดือนเองนะคะ แป๊บเดียวเวลาผ่านไปแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็มาแล้วนะคะ แต่ยังไงก็อวยพรให้น้องนะคะ เพราะว่าน้องก็บอกอยู่ว่าเมื่อก่อนก็เข้าเว็บหาคู่ คือเข้าจนท้อนะคะ จนปิดโปรไฟล์ไปหมดนะคะ แต่บังเอิญว่าแฟนน้องคนนี้คือน้องเขาให้ ID ไลน์มา น้องก็แคปเอาไว้แต่ยังไม่ได้คุยนะคะ แต่คือก็เจอทั้งหลอกลวง เจอทั้ง Girlfriend Holiday เจอทั้งพวกสแกมเมอร์ พวกสารพัดนะคะ จนน้องเกิดอาการท้อ เพราะว่าท่องโลกออนไลน์มาหลายปีก็ไม่ได้สักทีนะคะ ก็เลยตัดสินใจอ่ะลองแอดไลน์ไปนะคะ แล้วเขาก็บังเอิญตอบรับมาทันทีเลยนะ แล้วก็ได้สานสัมพันธ์กันจนกระทั่งคุยเรื่องจะมาหาเราที่เมืองไทยนู่นนี่นั่นนะคะ คือเรื่องบังเอิญในโลกนี้มันไม่มีนะคะ เขาลิขิตมาแล้วว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ยังไงก็ต้องรอดูนะคะ หลังจากที่เขามาเมืองไทย ยังไงก็ขอให้น้องโชคดีนะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้ป้าแก้วไปทำงาน
ตุ้ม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 เอ๊ะนี่ปุ่มอะไรอ่ะ